รายงานเพื่อผู้กากับแจ้งพ่อในโลดเพราะว่าเขากับพ่อในสกอนเอา แพ้เงินแพ้คำแล้วก็ดีอกดีใจ
ลงมาใส่บาตร
โอ้มันมีชูว่าหูเขาน่ะมันไม่ใช่ชู โอ้ยไปได้ เขาโตหู
แม่อาจจะนึ่งอบไม่ได้เอาดอก นึ่งหง
ดีนะ
แล้วมันก็ชู
ผู้สาว
เขาชีวิตเกิดเม็ดบางอย่างบางอย่าง
แล่จะพูดว่า มักโอ้ ชกใช่มักกระดอกเงาเลย
เออมักโลดข้าวกาแล้วข้าวแล้วน้ำได้ก็จะชงไปหาตะกอนหน่อย
พอนมใหญ่เลยดิ
เบิ่งแล้วเบิ่งหน้าเบิ่งตาแน่ได้
เคยพอนมใหญ่แล้วก็พอนมใหญ่ดิคุณเลิกชิมอกกับมันนะ
เขาอัน เขาย่อมาโนเจ๊ จักบอกแว่งกันจะใช่นอนเปล่าเอาหน้าที่ใส่ก่อน จักมันนอนอยู่เฉย
เขาสิประกาศล่ะ
เฮ็ดบ่มัน
ยังนอนเห็นเลยครับ ยังนอนอยู่นะลูกมึงอ่ะ เห็นละโจกโตกมากกะไอ้มันหัน
พอดีเขามักเนาะแล้วเขาเกี่ยวเขาเดี๋ยวชีวิต
เดี๋ยวบุญสูงเฮอโมเอาหลานหมดเฮอ
เขาสิไปกว่าปีนี้
มันจอบ่ตัวไปมา มันไม่ได้ไก่
ก็อีเติบมาแล้วหัวก็อีก
สม
บ้านผู้แลบ้านผู้โรคคนมุ่ง
เอาไว้เด้อแม่ลูกนายมี
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
เออ ช่องเลย
มีดิน้อยเอาจะว่าตั้งนานตั้งเด้อ นาย
ฮัลโหล
เกินมา
เอาไอ้บาปมันเคยอยู่ในเฮา
ว่าหลานเที่ยวเล่นไปเล่นมาเนาะมากับมือฉับ
โม เราก็ยอก
สิมีได้เอาโรงเรียน
เดี๋ยวสิเมื่อยเจ้า
เรามันจะเอากับมาเฮาเห็น
แล้วจิมาเฮาเห็นดิ
เมื่อไม่เมื่อก็เฮาอีกข้อใหญ่
มันกกย่างจนใหญ่สุกูเทวมัน ชี้ปีปะไอ้ดิเฮาหาปี
จะปีแล้วมัน
ชี้ปีปะไอ้เลยเด้
เอาอยู่สี่ปีไปก็จับปีไป
เด้อีนางมาชงกับพวกมันกำเวนมาอีกแล้วเนาะวะนายมัน เรามีหัวมือ
เออเรามันสบายเรา
ไปผู้เดียว
เนี่ยมันใหญ่มีคนเอาเฮ้ยจะไปแล้ว
มันใหญ่พอเอง
เฮาเคยเอามันแต่นึ่งหน่อยอีโตะเฮา จักอยู่ดอกเขาปากัน
เอาดิน้อยแม่จะมีมือ
บ้าเขาที่มันใหญ่แล้วมันไข่แล้วมันตะกี้
ใครมันใหญ่แล้ว
เออมันใหญ่แล้ว
จักความแล้ว
มันจะความแล้วพอจะเข้ามันแล่นพอได้ก็เขาจ้าได้เงินยา
เออมันจักจูรถ
มันออก
จะบัญญาอีกแล้ว คันนั้นอยากได้ล้านเท่านะอามาโลด150 ล้าน
มอนมาต้นไม้ลอยนะ
พันกี่พุ่นเนี่ยเพ้อโหมึงคือเก้ามาจุพอน
น้อยๆน้อย
เงินกระดอกกูยังมีพ่อกูจะได้ล้านมันไปซื้อล้าน150 ล้านได้ซ้ำนั้น มันก็เอาพื้นกูแล้ว
เอ๊ะไปเลยมึงถือเอา150 ล้าน
คันเยอะคันว่าจะได้ล้านมานั่นเธอคุณเอาเงินเพื่อพ่น150 ล้านโอ้ย
ลาดอยู่เชื่อได้อยู่เฮ้ย
แม่นสิได้ขึ้นมาเฮิน
ย่าเขาเราเลี้ยงจนใหญ่ไม่ได้
ยังไม่ได้ท้าผมมึงเลยมาซื้อล้านอีกโลก ได้เงินจำนั้นไม่ว่าพื้นซื้อล้านแล้ว
โตแห้งดีมันเลี้ยงใหญ่
มาสิ วัน เพิ่นมาขึ้นก้าวเมื่อกี้ดอกยังไม่ได้เลยวะ
ถือว่าทางวัดเฮามีการสั่งสอนแน่
ยังมีพ่อบ่
ก่อนอื่นก็จะได้ เจ้าภาพเจ้าสภา จะได้มาสร้างต้นกระบุญความด้วย
เขาได้เขาเลี้ยง
เอาเนี่ยมาเขาก็ยังมาเอง
ขาน้อยคือพ่อคำใบและพ่อ
เขามาเองเขา
ครอบครัว
เขาปล่อยแล้วก็ดำนาไปโลด
หนึ่งต้น เพื่ออุทิศดวงวิญญาณในเจ้ากรรมนายเวร
เฮ็ดเลย
ขอ
เลยเฮ็ดเลยได้
เทวดาและนางน้อยธรณี ผู้มีฤทธิ์จงนำไปบอก
อยู่หันแล้ว
เจ้ากรรมนายเวรมาจากเจ้า เป็นจำนวนหนึ่งต้น
แม่ละเอาจองสู่จองส่ง
ได้ หับแล้วถ้าว่าทุกคนพ้นจากทุกข์
เมื่อเลยว่ามึงเนี่ยมึงเทไปเทมา
ถึงทุกแล้วคอยสูงยิ่งขึ้นไปส่วนพวกขน้อยอยู่ทางภายหลังที่ ขอ ให้หายบาปหายกรรมหายโรคโรคา
ใส่บาตร
ใส่ก่อนโลด ผู้รับผิดชอบเงินกับคนกันยังไงเนาะ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ รา
น้ำยา
อันทะ ตัง วาตุจัก
ຮະ? ກຽມໃສ່ບາດ.
เรา
ເຮີ
ໃສ່ບຸນຊ່ວງເຮືອ ບຸນຊ່ວງເຮືອອອກພັນສາເนาะ ทางวัดบ้านเฮาก็สิมีกิจกรรม เสื้อเก่าบ่ หรือว่าใดๆ ฟังไปเนาะ
จะได้เงิน
ทางภาคเหนือ ทางหลวงพระบางเพิ่น บุญออกพรรษาเพิ่นจะได้ยิงโคมไฟ
ไฟตาแดดนะ
ไฟหรือว่า